สวัสดีครับ เช้าวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับทิศทางของคริปโตกันนะครับ โดย
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
ทุกวันอาทิตย์มันจะมีสัญญาณนะครับสำคัญนะครับก่อนที่จะบ่งบอกไปทั้งอาทิตย์นะครับว่าจะเป็นแนวโน้มใดนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดบวชบ่อยๆนะครับ เราก็มารับชมกันแล้วก็มาเก็งกันนะครับว่าจะมีโอกาสเป็นเช่นไรนะครับ เริ่มจากลูน่านะครับ ก็เปิดเช้ามาก็เวลานี้ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆก็เริ่มลบนะครับหมายความว่าราคาก็ลดลงมาจากที่บวกขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปดูนะครับก็มันก็คงอยู่ในจังหวะครั้งครั้งขึ้นของครั้งต่อมานะครับ อย่างที่ลุงเคยขีดเอาไว้นะครับว่าห้ามต่ำกว่าเส้นตรงนี้นะนะครับถ้าเกิดราคามาต่ำกว่าเส้นตรงนี้ถ้าเกิด ท่านที่ซื้อไว้เหมือนลุงซื้อไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่ก็ ต้องพิจารณาคัดออกมาหรือว่าขายของออกมาชั่วคราวแล้วก็มารอรับข้างล่างแล้วก็ซื้อเข้าไปข้างล่างนะครับ แต่ถ้าเห็นอย่างนี้นะครับ ราคาก็หลังจากที่ย่อตัวลงมานะครับ ก็มาเจอเส้นต้านตรงนี้แล้วก็ค่อยๆสวิงตัวขึ้นไปพยายามอยู่ตรงใกล้ๆกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็อยู่ในโซนที่ขีดเส้นไว้ตรงประมาณโซนที่เส้นที่สองไอ้เส้นที่สามนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งนะครับ จนกว่าที่จะพิสูจน์ตนเองได้ว่ามีโอกาสที่จะพุ่งเกินเลย กึ่งกลางแบบ Bollinger Band ขึ้นไปนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ ราคาก็สำหรับท่านที่บางท่านก็อาจจะตั้งกันกั้นตั้งขายไว้ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ แต่ก็มันก็เป็นช่วงจังหวะสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถรอได้นะครับ คือจังหวะของมันก็คือเมื่อมันลงมาต่ำสุดมันก็จะอาจสวิงขึ้นไปที่จุด linear regression ด้านบนสุด เพราะฉะนั้น จังหวะที่ขายก็คือเราก็อาจจะตั้งตั้งขายทำกำไรสั้นๆนะครับ เราก็จะอาจจะลองหาจุดที่มันสัมผัสกันเยอะๆหรือว่ามีจุดที่ขายกันเยอะก็อาจจะเป็นเช่นตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะมาขายตรงนี้เพื่อทำกำไรนะครับสำหรับท่านที่ทำกำไรเป็นระยะระยะนะครับ ก็ก็มารอขายที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่แปด หรือ หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ รอมันย่อตัวลงมาอีก คือมันขึ้นมาชนตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะย่อตัวนะครับ แบบจังหวะตรงนี้คือมันพุ่งขึ้นมาสูงสุดแล้วมันก็ย่อตัวลงมานะครับ เราก็อาจจะทำกำไรตรงนี้แล้วเราก็เราเราต้องอ่าเขาเรียกอะไรนะต้องดูว่ามันอาจจะขึ้นมาสูงสุดที่ตรงนี้เราก็ตั้งขายที่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มันย่อตัวลงมาแล้วก็ค่อยช้อนอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับว่าท่านจะ มีวิธีการเก็งยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของลุงเองนะครับ ลุงก็คาดว่าจะทำการขายทำกำไรลุงก็คาดว่าจะทำอย่างนั้นนะครับ ลุงก็อาจจะตั้งขายที่ประมาณ ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่งหก นะครับ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับบริเวณ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดมันย่อลงมาลุงอ่าลุงขายตรงนี้ตั้งขายตรงนี้เสร็จ เราก็มารอรับที่ราคาที่มันจะย่อลงมาอีกก็คือตรงที่บริเวณนี้นะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองหก สองสี่สองหก อะไรประมาณนี้นะครับทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าจากจังหวะของการขึ้นการลงของมันเห็นไหมครับมันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันก็ลงมาล่างสุดนะครับเป็นจังหวะที่มันสวิงนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เล่นจับจังหวะสวิงก็ได้นะครับในการทำกำไรนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลแล้วก็ทักษะส่วนบุคคลนะครับอาจจะทำยังไงได้หรือไม่ได้ยังไงต้องมี มีความชำนาญชำนาญในการ ใช้การเก็งส่วนตัวของใครของมันนะครับถ้าดูจากตรงนี้ท่านก็อาจจะ ลากเก็งลากเส้นเทรดเส้น horizontal line แล้วก็เก็งว่ามันจะขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่แล้วก็ มันจะดีดกลับลงมาที่เท่าไหร่นะครับเพราะยังไงการขึ้นการลงของพวกนี้มันจะเป็นช่วงจังหวะนะครับคือมันจะมีจุดสูงสุดแล้วก็จะมีจุดต่ำสุดเราเก็งจุดสูงสุดเสร็จเราก็พอขายสูงสุดเสร็จนะครับเราก็รอให้มันลงมาต่ำสุดตรงจุดตรงไหนเราก็อ่านเกมนะครับคือว่าแนวโน้มแบบนี้ก็คือเราจะต้องดูว่ามันมีโอกาสที่ไปที่จุดสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับเราก็ตั้งขายที่ตรงนั้น เสร็จแล้วเราก็มารอช้อนนะครับ แต่ว่าในการเล่นมันก็ต้องอาจจะต้องรอหนึ่งวันนะครับก็คือถึงถึงจะได้กำไรจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อขายในวันระหว่างวันมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นการถัวเฉลี่ยไปนะครับทุกคนครับก็มันก็จะเหมือนเป็นการถัวเฉลี่ยนะครับกำไรจริงๆก็อาจจะไม่ได้นะครับอาจจะต้องซื้อซื้อวันนี้จุดสูงสุดขายคือขายขายของวันนี้ที่จุดสูงสุดแล้วก็ไปรอช้อนในวันถัดไปช้อนที่ตรงราคาต่ำกว่าเดิมนะครับสรุปก็คือว่า ดูที่จำนวนของของเหรียญที่เราซื้อนะครับ สมมติว่าเราวันนี้เรามีอยู่หมื่นเหรียญเราขายไปหมื่นเหรียญ วันพรุ่งนี้เราต้องซื้อกลับคืนให้ได้หมื่นสองหรือหมื่นสามขึ้นไปนะครับถึงจะทำการ ซื้อนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนครับอันนี้เป็น ที เอช บี ต่อมาก็เป็น Luna ยู เอส ดี นะครับ Luna ยู เอส ดี ก็ต้องขยายเข้าไปเพราะว่า จังหวะของมันนั้นก็ยังคงอยู่ในกรอบเล็กๆนะครับเราต้องขยายกรอบขึ้นมานะครับเพื่อดูจังหวะของ ยู เอส ดี อย่างที่เราเก็งกันไว้นะครับเราก็มีการลาก horizontal line เอาไว้ลากเส้นเทรดเอาไว้ล่วงหน้านะครับว่า มันจะเป็นจังหวะใดเราก็ค่อยเข้าไปดูกันนะครับว่าจังหวะอย่างนี้เราจะทำยังไงนะครับเราจะวางแผนยังไงนี้นะครับ ก็คือจังหวะที่เรารอเก็งก็อยู่นะครับว่าจังหวะไหนซื้อจังหวะไหนขายนะครับเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมตอนนี้ก็คือว่าจังหวะที่ตรงนี้จะเป็นจุดขายที่เราสำคัญนะครับเพราะว่าราคามันจะเด้งกลับขึ้นมาที่จังหวะนี้นะครับพอมาถึงตรงนี้เราก็ตั้งขายไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสาม หรือ สามสี่ นะครับพอถึงตรงนี้เสร็จเราก็อาจจะขายเสร็จแล้วเราก็ไปรอรับที่จุดถัดมานะครับจุดด้านล่างครับแล้วก็จะที่ถ้าราคาราคาที่เรารอรับก็จะอยู่ประมาณสักตรงล่างสุดตรงนี้นะครับก็คือบริเวณนี้นะครับถ้าเกิดเราขายเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมารอตั้งรอซื้อในวันถัดไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการที่เราจะ ตั้งตั้งซื้อตั้งขายนะครับ แล้วเราก็ดูว่าจังหวะของเส้นของการที่เขาจะพบกันเยอะๆในจุดถัดมานะครับ จุดสูงถัดมานะครับ น่าจะอยู่บริเวณเส้นเส้นเส้นนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ตรงตรงบริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับ จุดที่เขาจะขึ้นและพักตัวถัดมานะครับ จุดที่เขามีโอกาสขึ้นและพักตัวถัดมาก็คือ ศูนย์ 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 สาม เจ็ด นะครับสำหรับตัวลูน่าที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด ซึ่งก็ใกล้ กำหนดวันที่ ยี่สิบ อาจจะเป็นการเผาใหญ่ๆเยอะๆนะครับ มีการ merge มีอะไรกันเกิดขึ้น แล้วก็มันจะส่งผลในอนาคตนะครับว่าถ้าเกิดว่า ราคานั้นก็ มีโอกาสปรับตัวขึ้นก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีการปรับตัวลงกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่ถ้าดูจังหวะของเครื่องเครื่องมือหรือ indicator นะครับ ก็จะบอกว่าราคามันค่อยๆบีบตัวหาเข้ามาหากันนะครับ Bollinger Band ทั้งทั้งทั้งด้านบนด้านล่างบีบเข้ามาหาตรงกลาง แล้วราคามันก็จะค่อยๆดีดตัวสูงขึ้นกว่าเดิม นั่นก็หมายความว่าเขาก็จะมีโอกาส ราคาพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็มีการย่อตัวลงมา แล้วก็มีการสวิงกลับขึ้นไป ก็มีโอกาสที่จะส่งส่งราคาให้สูงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ ทุกคน ก็เราก็รอทำกำไรกันนะครับ ทุกจังหวะเราสามารถทำกำไรได้ถ้าถ้าเราสามารถ ตัดใจแล้วก็พยายามมองแต่จำนวนนะครับ เราก็ดูว่าตัวนี้เรามีจำนวนเหรียญเท่าไหร่ในตอนนี้ เช่นเรามีอยู่แสนเหรียญนะครับ เราขายยังไงก็ได้ตอนนี้ให้ได้กำไร แล้วเราก็ไปซื้อกลับในวันพรุ่งนี้ในวันถัดไปให้ได้กลับมาอยู่แสนกว่าเหรียญนะครับ นั่นคือการทำกำไร คือขายยังไงก็ได้ให้ให้เหรียญมากกว่าเดิมนะครับแต่ว่านี้วันนี้เรามีอยู่แสนเหรียญ เราขายแสนเหรียญแล้วซื้อยังไงก็ได้ให้มันมากกว่าแสนเหรียญในวันถัดไป นั่นคือกำไรนะครับ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้ก็ลุงก็ คร่าวๆให้ให้พอจะเข้าใจกันนะครับ ถัดมาเรามาดูสัญญาณของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เป็นสัญญาณใดนะครับ ดูก็ยังคงเป็นประมาณ sideway ออกด้านข้างนะครับ จังหวะเขา หลังจากที่มีแนวโน้มสัญญาณการกลับตัวสั้นๆ เล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็มีโอกาส ค่อยๆราคาขึ้นไปชน ตรง เจ็ดแสนสาม เจ็ดแสนสี่ นะครับ ชนเสร็จก็สวิงหยุดบริเวณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่าจังหวะของมันนั้น ยัง อยู่ใกล้ๆเส้น Bollinger Band แล้วก็การเดินทางของตัวตัว Bollinger Band ก็ ค่อยๆขนานกันเข้ามานะครับ นั้นก็มีก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะสวิงขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน ก็จังหวะของราคาก็ยืนเหนือ ถ้ายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะสวิงขึ้นไปด้านบน แต่ถ้าจังหวะมันอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ก็อาจจะมีการราคาลดตัวลงไปได้นะครับ แต่ถ้าดูจากตรงนี้เราจะเห็นอะไรครับ เห็น การเคลื่อนตัวของ linear regression ไปด้านข้างนะครับ จังหวะนี้ก็คือคิดว่าน่าจะจบจังหวะขาลงนะครับ แล้วก็มันจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ จบขาลงนะครับ มีมีคำสั่ง long นะครับ long ก็คือให้ซื้อคำสั่ง short ก็คือให้ขายนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้มันก็ยังคงออกด้านข้างมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงน่าจะจังหวะระยะเวลาเวลาหนึ่งนะครับเราน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กว่าๆนะครับ ราคาของมันก็จะอาจจะมีการสวิงขึ้น หรืออาจจะมีการสวิงลงมา ถ้าเกิดขึ้นเราก็ขายทำกำไร แต่ถ้ามันลงมาปุ๊บเราก็ รอขายขายหรือว่าช้อนดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าลุงเห็นแนวนี้ลุงก็สบายใจในระดับหนึ่ง เพราะว่า linear regression นั้นเขา sideway ด้านข้างแทนที่เขาจะ sideway down ลงมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเหรียญอื่น เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูตัว BTC อีกครั้งหนึ่งว่ามัน มันมีโอกาสที่จะเส้น linear regression มันจะ sideway down ลงมาเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับทีนี้เราก็มาดูตัวนี้นะครับ จังหวะของมันก็คือที่ลุงกากบาทเอาไว้ก็คือว่าสร้างเส้นแนวเทรดแล้วก็สร้างเส้นจังหวะของมัน ก็คือถ้าราคามัน สูงกว่าตรงที่ ลุงตัดเอาไว้นะครับ ราคามันก็จะ ค่อยๆ sideway สูงขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าราคาลงมาต่ำกว่าจังหวะที่ตัดเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ต้องเทขายออกนะครับ เราต้องขายออก แล้วก็รอช้อนในจุดที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันสามารถพุ่งเกินไปพุ่งขึ้นไป มันก็สามารถที่จะราคามันก็จะเหนือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามันไม่สามารถที่จะพุ่งมันจะเป็นแนวต้านนะครับ มันก็จะค่อยๆลดลงมาราคา เราก็รอรับจุดถัดไปก็คือบริเวณ ตัวล่างสุดตรงนี้อยู่ที่ราคา พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับไอ้หมื่นแปดร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้ราคามันขึ้นมา สองหมื่น แล้วนะครับ สองหมื่น ก็ยืนใกล้ๆตรงกึ่งกลาง Bollinger Band สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็ สองหมื่นสามสิบห้า ดอลลาร์ ก็มันก็ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ จากตรงนี้เราก็เห็นว่ามันเป็นสัญญาณ turnaround เรียบร้อยนะครับ สัญญาณ turnaround ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลุงให้ดูนะครับลุงดูชัดๆนะครับ สัญญาณ turnaround อย่างไรครับ ก็คือมีแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มีสัญญาณ doji นะครับ เพื่อการตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลง พอในวันถัดมาก็เป็นแท่งเทียนสีเขียว ซึ่งมีราคาหนาเหนือกว่าหนากว่า ก็นี่ก็คือสัญญาณการกลับตัวนะครับ แล้วก็เส้นมันก็มาแตะตรงเส้นเส้นเทปเส้น horizontal line ที่ลุงลากเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ราคามันก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไป แม้ว่าตอนนี้มันอาจจะย่อตัวลงมาต่ำกว่านิดหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าวันนี้อาจจะปิดที่ราคาสัก ใกล้ๆสอง สองหมื่นสี่ สองหมื่นสาม สองหมื่นสามร้อยนะครับ ถ้าราคาติดที่ สองหมื่นสามร้อย ก็จะค่อยๆ sideway sideway up ขึ้นไปได้อีกนะครับ ราคาวันที่ วันสิบวันที่ สิบเก้า ก็จะพุ่งขึ้นไป สอง สองหมื่นหนึ่งพัน ไอ้ สองหมื่นสี่ร้อย นะครับ สองหมื่นสี่ร้อย สองหมื่นหกร้อย นะครับ ถ้าถ้าขึ้นไปถึงตรงนี้ได้ก็จะมีโอกาส sideway กลับขึ้นไปนะครับ อันนี้เรามองแบบมิติที่ mindset ที่คิดว่าน่าจะเป็นฝั่งบวกมากกว่านะครับแต่ตั้ง mindset เราก็ใจเย็นนะครับในการขึ้นการลงเราก็ต้องดูโอกาสที่เขาจะสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ก็ถ้าสวิงขึ้นเราก็อาจจะขายที่ตรงจอนที่มันขึ้นสูงสุด เราก็ ถ้า swing down ลงมาเราก็ค่อยมาช้อนเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูจังหวะว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ สิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การวางแผนของเราเองนะครับ ถ้าเราวางแผนรัดกุมแล้วก็วางแผน ขายในที่สูง แล้วก็ กลับมาซื้อในตอนที่มันลงต่ำจังหวะที่ต่ำสุดตอนนี้ก็คือว่ามันน่าจะมีโอกาสมาที่บริเวณ จุดต่ำสุดของเขาแล้วก็ ดูแนวโน้มว่ามันจะมาลงตรงนี้นะครับ ก็คือที่มันมี แนวเทรดเยอะๆนะครับ เส้นเทรดเยอะๆนี่นะครับ น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้า หมื่น หมื่น อ่า หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ น่าจะลงมาต่ำที่สุดได้ตรงนี้นะครับ แต่จังหวะที่เขาขึ้นสูงสุดก็น่าจะเป็นตัว สองหมื่นสองพัน หรือ สองหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเกิดเราขายที่ สองหมื่นสามพัน เสร็จแล้ว เราก็มารอซื้อที่ อ่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ไอ้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ให้มันสวิงขึ้นไป เราก็ขายที่จุดสูงสุด พอขายที่จุดสูงสุดเสร็จ เราก็มารอช้อนที่จุดต่ำสุดของเขานะครับ เข้าใจว่าเขาจะสวิงขึ้นสวิงลงแบบนี้นะครับ โอกาสมันก็จะเป็นเช่นนี้ในวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ในวันจันทร์มันก็จะสวิงแล้วก็มีราคาค่อยๆสูงขึ้นไปนะครับในวันจันทร์ อันนี้ลุงก็ดูทั้งสอง สองตัว Luna กับ BTC ให้เห็น นะครับ ส่วน ETH นั้นราคาก็ ต่ำกว่า หกหมื่น นะครับ ของของเงินบาทไทยนะครับ ก็ลงมาเยอะนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วถ้าเป็น ยู เอส ดี ก็ยังยังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ เพราะฉะนั้นราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ เราก็มาดูว่าจังหวะของเขานั้นมีโอกาสเป็นอย่างไรนะครับ เราก็เคยลากไว้นะครับ ลากว่าถึงกำไรที่เราเราลากกำไรให้เห็นนะครับว่าเราจะเก็งกำไรจากจุดไหนถึงจุดไหนนะครับ อันนี้สิ่งที่ ลุงเคยทำไว้ก่อนนะครับ ก็ดีตรงที่มันมี memory แล้วมัน save กราฟเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้คือจุดที่เราจะเก็งกำไร เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อที่ตรงนี้นะครับ ราคามันก็จะค่อยไหลกลับขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ทำไมเราถึงเก็งได้ เพราะว่า มันเป็นจุดต่ำสุดของ linear regression นะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ การการเก็งกำไรของเรานะครับ ก็อยู่ที่ ลักษณะการการขึ้นการลงของราคานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีราคาเป็นเส้นตรงแล้วสัมพันธ์กับเวลานะครับในทิศทางขวานะครับแบบ infinity แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับราคาจะอยู่ในกรอบของ linear regression บนสุด แล้วก็ linear regression ล่างสุด เมื่อไรก็ตามที่มันลงคาสูงสุดแล้วลงมาต่ำสุด มันก็จะสวิงตัวค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป นี่คือจุดที่เราจะต้องทำกำไรนะครับ คือจากจุดล่างสุดคือไปจุดบนสุดเนี่ยเราถ้าถ้าเราสังเกตดูดีๆ หุ้นทุกอ่าคริปโตทุกตัวนะครับ ทุกคริปโตทุกตัวเราใช้ได้ทั้งหุ้นทั้งทั้งคริปโตนะครับ เพราะว่ากราฟมันเป็น มันเป็นกราฟสไตล์เดียวกันนะครับคือมีจังหวะเก็งกำไรถึงราคานะครับ ก็คือว่ากราฟมันจะมีขึ้นมีลงเช่นนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับว่าจังหวะของมันนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ จังหวะของมันนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูได้จากการขึ้นการลงของมันนะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่าเมื่อไรก็ตามที่ราคาสูงสุดเนี่ยก็จะค่อยๆ sideway ลงมาที่ราคาต่ำสุด ก่อนที่มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ sideway ลงมาต่ำสุดเมื่อ sideway ลงมาต่ำสุด จังหวะถัดไปมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่สูงสุด เพราะฉะนั้นจังหวะตรงนี้คือจังหวะที่ เราจะต้องเก็งกำไร เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะขึ้นสูงสุดหรือต่ำสุด เราก็ลากเส้น horizontal line ไว้นะครับ ก็คือเราก็ลากเส้น horizontal line เอาไว้นะครับ ลากไว้เยอะนะครับ ลากไว้ ลากเส้น horizontal line เอาไว้นะครับ เราก็ต้องลากเส้น horizontal line เป็นจุดๆนะครับ จุดที่ไหนที่มีการสัมผัส หรือว่ามีจุด จุดหยุดจุดหยุดหยุดของราคาเยอะๆนะครับ ราคาก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ หลังจากที่มาตรงนี้เสร็จราคาต่ำตรงนี้เสร็จมันจะขึ้นมาที่ราคาตรงนี้นะครับ เราก็มารอขายตรงนี้หรือรอซื้อที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในจังหวะถัดมาราคามันจะพุ่งมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ในจังหวะถัดมามันก็จะมีราคามาถึงตรงนี้นะครับ ก็เก็งกำไรจังหวะที่มันจะขึ้นราคาจากตรงนี้นะครับ ตามเส้น horizontal line ที่เรา ได้ลากเอาไว้นะครับ เส้น horizontal line ก็คือเส้นทางขวางนะครับในนี้นะครับทางนี้นะครับก็เราก็จะมารอช้อนอีกทีที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับประมาณนี้นะครับ หรือเราอาจจะมาตั้งขายนะครับ ตอนนี้ราคาสมมติว่าราคามันอยู่ต่ำราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเราก็จะตั้งขายที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ตั้งขายล่วงหน้าไว้เลยนะครับ พอราคามันเด้งมาถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ปุ๊บ มันก็จะ swing down ลงมานะครับ เราก็มารอช้อนอีกจุดหนึ่งก็คือที่ราคาที่เป็นจุดนัดพบของราคาเยอะๆตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็อาจจะตั้งตั้งรอซื้อตรงนี้ไอ้ต้องอรอซื้อใช่ครับ รอซื้อที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลยุทธ์ของเราก็คือถ้าราคามันขึ้นสูงเราก็ขาย พอขายเสร็จเราก็มันก็ลงมาต่ำใช่ไหมครับ เราก็ซื้อมันก็อาจจะสวิงตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเราก็ตั้งซื้อที่จุดสูง เราพอให้ขายที่จุดสูง แล้วก็ลงกลับมารอซื้อที่จุดต่ำคือฉวยโอกาสฉวยจังหวะ คือถ้าเกิดมันขึ้นสูงเราขายที่สูงพอมันย่อตัวลงมาเราช้อนซื้อที่ต่ำแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องภายในระหว่างวันนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อภายในวันเดียวแล้วถือว่าเป็นกำไรนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็ อย่างเช่นเรามี ETH ตอนนี้เรามี ETH หรือ Ethereum เนี่ย อยู่สักหนึ่งแสน หนึ่งแสนเหรียญนะครับมีอยู่ หนึ่งแสนเหรียญเราขายเราตั้งขายที่จุดสูงสุดตรงนี้นะครับตรงตรงที่ราคาของเราล่าสุดก็คือ มันจะวิ่งขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เราก็ขายแสนเหรียญนะครับเสร็จแล้วในวันถัดไปเราต้องมาซื้อกลับที่ ราคาที่อยู่ตรงนี้คือราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้อีกประมาณแสนห้าหรือแสนหกเหรียญนะครับมันก็คือกำกำไรนะครับเราจะได้กำไรไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับคือคือถ้าเล่นเล่นคริปโตนี่มันจะทำกำไรรายวันได้แบบนี้เลยนะครับจังหวะมันก็จะเป็นจังหวะขึ้นขึ้นลงลงสวิงขึ้นสวิงลงนะครับจังหวะสูงสุดเราก็กะไว้แล้วนะครับเราก็ขายที่สูงสุด เราก็มารอที่มันลงมาต่ำสุดในวันถัดไปได้นะครับอาจมันอาจจะมีเศษเล็กๆน้อยๆบ้างก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ไม่คิดมากกับเศษนั้นนะครับหานะครับหาหา exchange หรือว่า กระเป๋าที่ไม่ไม่เสียค่าซื้อค่าขายเยอะๆนะครับไม่เสียค่าแกตเยอะนะครับก็หาหาตรงนั้นนะครับอันนี้ก็คือแนวโน้มทั้งหมดนะครับก็มาดูนะครับว่าจังหวะของเหรียญแต่ละเหรียญนั้นเป็นยังไงบ้างตอนนี้ IOST ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับก็ยังคง sideway ด้านข้างตัว SIX ก็กลับลงมาอยู่ที่ประมาณสอง สองบาทนะครับซิลกาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับอ่าตัวชิบะอินุนี่สำคัญนะครับตัวนี้จังหวะศูนย์อยู่ข้างหน้า ห้า ตัว สี่ ตัวนะครับก็ถ้าเกิดจะเล่นแล้วก็เก็งกำไรชิบะชินุสำหรับท่านที่มีกระเป๋าอยู่ในอ่า Binance หรือหรือตัวคอยของอะไรอื่นๆนะครับ Exchange ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ มาดูล่วงหน้าได้นะครับว่าจังหวะของมันนั้นเป็นคำสั่ง short นะครับแล้วตอนนี้ก็มีมีคล้ายๆคำสั่ง turn around แล้วนะครับก็คือแบบนี้คือคือเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับแม้ว่าวันนี้ราคาจะย่อตัวนิดหน่อยนะครับแต่ว่ายังคง ยืนเหนืออยู่อยู่เหนือกว่าราคาสองวันก่อนนะครับถัดมานะครับในวันนี้อาจจะราคาปิดปิดสีเขียวก็ได้นะครับราคาจะบวกขึ้นไป แล้วมันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็ใกล้เส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนนะครับก็เป็นจังหวะโอกาสและที่มีโอกาสที่ดีนะครับ KUBCOIN ก็สวิงกลับขึ้นมาอยู่เหนือห้าสิบบาทนะครับส่วน JFIN ก็หลังจากที่ขึ้นไปยี่สิบสองบาทก็ลงมา sideway ลงมาที่ยี่สิบบาทนะครับ Alpha Finance ก็อยู่ที่ สี่จุดสอง นะ เอ ดี เอ ก็อยู่ที่สิบเจ็ดบาทนะครับ Apex Coin ก็อยู่ที่สองร้อยสองนะครับถือว่าขึ้นมาแรงนะครับ Apex Coin จะเดิมทีมาอยู่ที่ร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับก็สวิงขึ้นมาที่สองร้อยนะครับ ซี อาร์ วี ก็สามสิบเก้าบาท Dogecoin ก็ยังทรงๆอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับหลังจากที่เคยขึ้นไปที่ สองจุดสี่ แล้วต่อก็ลงมาที่ สองจุดหนึ่ง ก่อนที่จะดีดมาที่ สองจุดสอง แล้วก็แม้ว่าจะลบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับกาล่าก็ดีดขึ้นมาที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ห้าจุดห้าห้า นะครับ Sandbox ก็อยู่ที่ สามสิบสาม พี โอ ดับเบิลยู ก็อยู่ที่ เจ็ด บาทนะครับ ราคาค่อยๆ ขยับตัวขึ้นไป แปด บาท เก้า บาทนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็อยู่ที่ สิบสาม บาท ก็ถือว่าขึ้นมาอ่าก็ถือว่าขึ้นมานะครับ ปัจจุบันก็คือ sideway down ออกลงมาด้านข้างนิดหน่อย มีการย่อตัวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ ส่วน Synthetix ก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาก็หลังจากที่ สวิงขึ้นไป ร้อย บาท ก็ค่อยๆ สวิงกลับขึ้นไปนะครับ โอ พี ที โอ โอ พี นะครับ ก็ Optimize Optimize นะครับ Optimize ก็ราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่ ดาวโจนส์นะครับ ลงไป หนึ่งร้อย กว่าจุดของวันศุกร์นะครับ เราก็ไปดูของตัวราคา Forex นะครับ Forex ก็ราคาทรงๆตัวหลังจากที่สวิงขึ้นไปขึ้นไปที่ สามสิบเจ็ด บาทเรียบร้อยนะครับ เราเห็น สามสิบเจ็ด บาทเรียบร้อย อาทิตย์หน้าเราก็อาจจะได้เห็น สามสิบเจ็ด บาทจุดห้าศูนย์นะครับ ก็คือ สามสิบเจ็ด บาทครึ่งนะครับ ก็ภาวนาให้ขึ้นอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นมีการสั่งตัด โอนเงินเข้ามาของ YouTube นะครับ เพราะถ้าเกิด ราคา สามสิบเจ็ด บาท YouTube ก็ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็จะได้ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เอาใจช่วยให้ราคามันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าบางทีมันอาจจะเป็นจะมี เขาเรียกอะไรการการดำรงชีวิตที่ยุ่งยากขึ้นไปสำหรับบางท่านที่ไม่ได้ทราบถึงค่าเงินต่างๆนะครับ มันก็ทุกคนก็มีค่าเขาเรียกอะไรค่าเงินบาท หนึ่งร้อย บาทใช้ได้ใช้หมดไม่เหมือนกันนะครับ บางคน ใช้ภายในหนึ่งนาทีก็หมดแล้ว อีกบางคนก็ใช้ได้ทั้งอาทิตย์หรือทั้งทั้งเดือนก็ได้นะครับ แค่เงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทีนี้จังหวะของมันก็จะขึ้นไปที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ตาม step ของขั้นบันไดของฟิโบนัชชีนะครับ เราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับครับ เราก็เห็นแล้วว่าจังหวะขึ้นลงมันเป็นยังไงนะครับทำใจกันนะครับ ทุกคนทีนี้จะได้อยู่กับ สามสิบเจ็ด บาทไปอีกนานนะครับ เพราะว่าจังหวะของมันก็จะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ลุงมาอัปเดตให้ฟังนะครับ มันเป็นบอกก่อนนะครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของลุงเองถึงการดูแนวโน้มจากกราฟนะครับ ว่ามันจะเป็นเช่นนี้นะครับ มีลูน่าก็จะจะขึ้นไปนะครับที่ หนึ่งไอ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นะครับ ก็บิตคอยน์ก็จะมีการขึ้นไปที่ ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น นะครับ แล้วก็ ETH ก็จะไปที่ประมาณ เมื่อสักครู่เราเห็นเห็นก็อยู่ที่ประมาณสักพัน พันพันพันหกพันเจ็ดนะครับครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วนท่านที่มองยังไม่เห็นแนวโน้มคล้ายๆลุง หรือมองคนละสไตล์กันก็ลุงต้องขออภัยไว้นะครับว่าเอาตามตามที่ท่านเข้าใจนะครับ ก็คือมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วถึงจะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะครับ เราก็ก็คือลุงก็เปิดใจรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ยังไงก็ให้มี mindset ดีๆ คล้ายๆลุงเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราถ้าเกิดหลายคนใช้ความคิดเห็นดีๆ มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ แล้วก็ฝากสมัครสมาชิกเข้ามานะครับถือว่าเป็นแนวโน้มและเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่เราจะคอยติดตามรับชมคลิปที่ให้ความรู้แล้วก็ mindset ดีๆ อย่าง channel ของลุงเทรดคริปโตนี้นะครับ ก็ไว้พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ